สวัสดีครับ สวนกิตติธราครับผมคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูแล้วก็แชร์ประสบการณ์อย่างหนึ่งครับ ก็คือ เพลี้ยไฟมันจะหายไปตอนไหน <laughs> ผมเชื่อครับหลายๆคนเครียดทั้งๆที่มันหายไปแล้วทำไมมันกลับมาคืน ฝนตกก็แล้วทำไมมันยังมีมาอีก แล้วมันจะหายไปตอนไหนอ่ะ มาดูครับ ผมทำผักไฮโดรมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ครับ ดังนั้นเรื่องเพลี้ยไฟมันเป็นเรื่องควบคู่กันเลยครับ เหมือนกับว่าเวลาเราทำนาเราจะต้องรู้ว่าพายุมาช่วงไหน มันไม่ได้มาช่วงต้นฤดูหรอกครับ มันจะมาช่วงปลายฝนต้นหนาวแน่นอน ทีนี้มาดูครับว่า เพลี้ยไฟหายไปตอนไหน อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตสลับกล้องครับ คลิปนี้ก็แชร์ประสบการณ์ล้วนๆเลย เอาความรู้ไปเต็มๆอ่ะมาดูครับ มาดูครับผักผม ถ้าเห็นสภาพนี้คือฝนมันตกหนักครับ แล้วผมไม่ได้ใช้พลาสติกคลุมหรอกครับ คลุมก็ไม่อยู่หรอก เพราะว่าบ้านผมลมแรง ลมแรงขนาดไหนอะดูไม้ผมเมื่อ เมื่อเช้านี้ผมเดินซ่อมโรงเรือนรอบนึงนะฮะ ผมเจอลมแรงเนี่ย สองคืนติดต่อกันนะอ่ะถ้ากล้องไปถึงนะ ต้นกล้วยตรงนู้นเนี่ยทั้งกอนะสองกอ เหมือนโดนรถไถมา มาดันให้ล้มอ่ะ พอเริ่มไม่มีแดดสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ โอ๊กผม ยืด เป็นเรื่องปกติครับกรีนโอ๊กยืดขายได้ไหมขายได้ เพราะว่าถ้าอยู่ในพื้นที่เดียวกันเนี่ยของเรายืดของคนอื่นก็ยืดเหมือนกันเพราะว่ามันโดนแสง เท่าเท่ากันแค่นั้นแหละครับ มันไม่ได้มีอะไรมากนอกเหนือไปกว่านั้นหรอก อ่ะเดี๋ยววันนี้จะพามาดูนะครับว่า เพลี้ยไฟมันหายไปตอนไหน เดี๋ยวมาดูของผมพาไปดูร่องรอย อยากดูรากโอ๊กไหม ปกติ ช่วงนี้ตอนกลางวันบ้านผมร้อนมากนะครับ มันไม่ได้อากาศดีเหมือนตอนที่ผมทำคลิปนี้ผมเก็บผักเสร็จแล้วผมก็ ทำคลิปก่อน ที่ผมเจอช่วงที่ผ่านมาจะอยู่กับนี่ butterhead ทำไม butterhead หายไปไหน ผมเก็บอันสวยไปก่อน อันไม่สวยไว้ค่อยเก็บตาม นี่ฮะนี่คือร่องรอยแบบนี้คือเพลี้ยไฟนะครับ ไม่ใช่ราใบจุดไม่ใช่อะไรทั้งสิ้น อันนี้คือเพลี้ยไฟ นี่ตัวของเขาจะเป็นแบบนี้นี่ ตัวเล็กเนี่ย นี่ ผมไม่ห่วงหรอกครับ ช่วงนี้ มันจะหายไปก็ต่อเมื่ออ่ะเดี๋ยวบอกมันมา มันมาเองนะครับ มันไม่มีพาหะหรอก มันไม่ได้เกาะผีเสื้อมาหรืออะไรทั้งสิ้น อากาศร้อนเขาเป็นเอง ถึงเราจะใช้ อ่า มุ้งอะไรอย่างดีก็ช่างครับ ไม่อยู่หรอกครับ เข้ามาเอง เข้ามาเพราะว่าความร้อน ทีนี้ อ่า มันจะหายไปตอนไหน ผมทำคลิปวันนี้วันที่ สิบแปด มิถุนาปีหกเจ็ดครับ หลายพื้นที่บอกผมว่าฝนตกแล้วมันก็ยังมาอีก หายไปแล้วก็มาอีก จริงๆนะครับ เพลี้ยไฟเนี่ย มันจะหายไปก็ต่อเมื่อฝนตกติดต่อกัน ตกติดต่อกัน เรื่อยๆ มันถึงจะค่อยๆหาย เพราะธรรมชาติของเพลี้ยไฟเนี่ยโดนฝนก็ตายแล้ว โดนน้ำก็ตายแล้ว อ่ะคำพูดนี้เนาะหลายคนยิ้มเลย ตายจุดๆๆมึงเหรอ มันเป็นอย่างนี้ครับ คือเวลาเราฉีดน้ำให้โดนเพลี้ยไฟให้มันตายเนี่ย บางทีเราฉีดไม่โดนครับ เพราะว่าอย่างเราฉีดผ่านไปแบบนี้เนี่ย ถ้าเขาซ่อนอยู่ตรงนี้ ก็ฉีดไม่โดน ดังนั้นเพลี้ยไฟก็ไม่ตาย มันก็มาอีก แค่นั้นแหละครับ คือเราฉีดไม่โดนมันเอง ยิ่งใช้ชีวภาพฉีดไม่เหมือนเคมีนะครับ ถ้าเคมีฉีดผ่านไปเลย มันโดนแค่ละออง หรือมันเหมือนจะจามใส่มันก็ตายแล้วครับ แต่ว่าถ้าเป็นชีวภาพเนี่ย ฉีดไปแล้วมันจะหาย สามสี่ วันมันมาอีก ก็ต้องฉีดซ้ำอีก แต่ถ้าฉีดน้ำเปล่า เหมือนที่หลายๆคนแนะนำ ทำไมไม่ตาย มันไม่ตายหรอก มันซ่อนอยู่ เนี่ย มันซ่อนอยู่ข้างล่างแบบนี้เนี่ย เพราะเราฉีดไม่โดน มันก็เลยอยู่ แต่ถ้าถามผมว่ามันจะหายไปตอนไหน ฝนตกติดต่อกันมันหายไปเองครับ สภาพอากาศเปลี่ยนมันก็จะหายไปเอง แต่พอมันหายไปสิ่งที่น่ากลัวก็คือราใบจุดครับ ตรงนั้นค่อยทำคลิปแยกต่างหาก แค่นั้นนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ เพลี้ยไฟ อ่ะ ถ้าเพื่อนๆเจออยู่ ถ้าเจอหนัก ผมแนะนำใช้เคมีเลยครับ ถ้าถามผมว่าควรใช้ ถ้าต้นจะเก็บล่ะคะ ถ้าต้นจะเก็บเป็นไปได้หาตัวชีวภาพใช้ ถ้าเพื่อนๆไม่รู้จักว่าตัวไหนเอาอยู่ แอดไลน์มาหาผม ผมทิ้งเบอร์โทรไว้หลังคลิป ผมไม่มีขาย ผมให้ไปเพื่อนๆน่ะ ไป search ใน Lazada แล้วก็ซื้อเอาเองเลย แล้วผมก็ไม่ได้อะไรจากตรงนั้นหรอก ผมแนะนำให้เพื่อนๆไปใช้ เพื่อที่จะได้มีผักขาย เพื่อนๆขายผักก็ไม่ใช่เป็นคู่แข่งผมหรอก ไปทำเป็นอาชีพเสริมอาชีพหลักก็แล้วแต่ครับ ตรงนี้เรียนรู้ไป ถ้าเจอปัญหาคอมเมนต์ถาม แอดไลน์ถามได้เลย ผมไม่มีขาย แต่ผมใช้แล้วเอาอยู่ แนะนำไปได้เลย ในส่วนตรงนี้ อ่ะเพื่อนๆคนใด แล้วทีนี้ อ่าคำถามอีกอย่างหนึ่งก็คือ แล้วถ้าใช้เคมีล่ะ แล้วเราต้องเก็บ และผักมันตัวต้นใหญ่มันต้องเก็บขาย พยายามหลีกเลี่ยงครับ ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ ก็ฉีดก่อนเก็บขายสักเจ็ดวันสิบวันก็ได้ แต่ถ้าระยะมันมันยังมีเพลี้ยไฟอยู่ พยายามหาตัวชีวภาพฉีด หรือฉีดน้ำกันเช้าเย็น แต่การฉีดน้ำเอาแทบไม่อยู่นะครับ ถ้าเพลี้ยไฟมันมาน่ะ ผมเข้าใจอยู่ เราไม่อยากใช้เคมีหรอกครับ ก็พยายามไปซื้อตัวชีวภาพมาเก็บไว้ อย่างว่าแหละครับ ถ้าไม่เอาไม่อยู่ลองทักไลน์มาถามผมเดี๋ยวผมส่งตัวยาให้ดูไปซื้อเอา ในส่วนตรงนี้ อ่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ มาแชร์ประสบการณ์เรื่องเพลี้ยไฟหายไปตอนไหน และไม่ต้องกังวลนะครับ ตอนนี้ฤดูฝนแล้ว เดี๋ยวฝนตกบ่อยๆ เดี๋ยวเขาหายเอง แต่ตอนนี้สิ่งที่เราน่ากังวลก็คือ ฝนมันตกยังไม่บ่อย และมันยังเป็นอยู่ แล้วเราเครียด หาตัวชีวภาพมาฉีดครับ ไม่แพงครับ ผมซื้อมา กี่บาทนะ แปดสิบห้าบาท หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนี่แหละฮะ โอ้ใช้ได้นานครับ ใช้ได้เยอะด้วย อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ สำหรับเพื่อนๆคนใดที่ผักสลัดอยู่เจอปัญหาคอมเมนต์ถามได้ หรือแอดไลน์มาพูดมาคุยได้ ผมไม่คิดตังค์ครับ ในส่วนตรงนี้ผมตอบเองไม่มีแอดมินครับ แต่ตอบช้านะครับ อย่างช่วงเช้าเนี่ยเพื่อนๆหลายคนทักมาเนี่ยอย่าว่าผมหยิ่งนะผมวิ่งส่งผักก่อน ส่งผักเสร็จก็เกือบเที่ยงนู่นนะครับ ผมได้กลับมาตอบ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ